Alright, so we went to this the Toilet Universe Universe Roleplay in Roblox. I don't think I get that. What the hell was that? This lag game, bro. Oh my god, no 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 no. This the um, update. We update yourself and as such. It's game break, bro. Alright, so it is a Rush T V man. Alright, so we get this get a new character. Alright, so it is กิกะผมจะมาแปลไทยทุกคน Oh my god Oh my god โอ้ยเดี๋ยว ไอจีเลียม หยุด โอ้ย โอ้ย อย่า อย่าดิเอ้ย ไอจีเลียม ไม่เอา โอ้ยเย้ยโอเค ออกไม่ได้แล้ว เดี๋ยววิ่งกัน ตรงนี้ไม่ปลอดภัย ตรงนี้เอาไว้สำหรับเสกไว้กัน roleplay โอเค ได้เวลา ถ้าว่าเดินโคตรช้ามาก ดูดิเดินเอาละเริ่มจากโกหก โอเค รอครับผม รอรอรอแบบผมเยอะพวกนี้ มาอัดคลิป ใครอยากเล่น เดี๋ยวทิ้งลิงก์ Discord เอาไว้เลย นิ้วหูไม่เหนียว นิ้วหู นิ้วหัวไม่มือลง นิ้วหัวไม่มือลง โอเคทำอัพทำ เอาทำไมเป็นเรื่องนิ้วทำไมมันขึ้นอ่ะ อันเนี้ย เอ้า บั๊กวะนี่เนี่ยถ้าจะบั๊กครับผม <laughs> เป็นรู้ดิโปง เออมีล้มลง get up โอเคแปลภาษาอังกฤษคือ get up มันเป็นการช่วยเหลือของเกมนี้ อ่าฮะ อือฮึมีการช่วยเหลือ โอเค มีวิ่ง นี่ไอ้ที่มุมวิ่งไปเมื่อกี้ มีเตะ ไม่ได้ยินเสียงเลยทุกคน ไม่ได้ยินเสียงเลย นี่จบสิเออลืมไปว่ามีนิ้วด้วย ไฟแฟลกครับผม อู้ ระเบิดอะไรทีนี้อ่ะ โอเคควบคุมทีวีเอาออกก่อน มีบล็อก อือฮึ ก็คือแบบโดยนี่มันมี teleport ครับผม อันนี้ไม่ teleport เราไป teleport ที่วีวะที่อันคือว่างเปล่าครับผม ว่างเปล่าเราจะไปที่เดี๋ยว อยู่นี่แหละ คำพูดออกไป get out แล้วออกไปคำพูดให้ความ P F P F to play state โอเคตอนนี้ไม่ได้ not now โอเค แล้วก็พวกเรา fucking finally ฮะ อะไรนะพี่นะ โอเค มองไปรอบๆนี่พี่เกจะมองไปทางซ้าย พี่ลาทีวีแมนที่แบบหรือเรียกสั้นคือโพลีเฟฟโพลีเซฟลี่โพลีเฟฟลี่เซฟลี่เออนั่นแหละ มีโคกนี่มีการอัปเกรด การอัปเดตไม่คืออัปเกรดนี่ดูดูเอาดูโคก ไม่มีรอยร้าวอะไรอัปเกรดหัว เฮ้ยมันไททันทีวีแมนอัปเกรดอัปเกรดกระเป๋าหนึ่ง นี่มันก็จะเป็นแอร์ดีเทนเนอร์ครับผมนะ แล้วก็มีอัปเกรดกระเป๋าสองอัพปุ๊บแล้วเป็นแค่ดีเทนเนอร์ครับผม อ่ะแล้วขอเปิดปีหลังแสง ปึ๊บปึ๊บ อันนี้จับลูกแก้ว อือฮึ โอเค ประมาณนี้วะบล็อกแขน อ่ะปึ๊บ ปลดล็อกโอเค มันก็มีเปลี่ยนชุดสูทจากชุดเก่ากันเป็นชุดใหม่ นี่ก็เป็นชุดใหม่ใช่ปะวะ มันจะมองไม่เห็นเพราะว่าเขาสร้างเจ้าของสร้างเป็นอย่างเงี้ยแหละเปลี่ยนใจงานแจ็คแพ็ค นี่โอ้โหเป็นรอยแบบเป็นเป็นลากเส้นครับผมดูนะนี่ เป็นไงบอกแล้ว อึ๊บเออ อุปกรณ์ติดดาบ เชิร์ตินไร คนทำได้ดี ทำได้ดีน้องชาย ล้มกลับมาแล้ว อันนี้ชี้ไปที่ไหน ดูที่พี่แกชี้ไปไหน เขาทำแอนิเมชันอะถ้าเกิดว่าเกมนี้เจ้าของสร้างก็ทำแอนิเมชันที่มัน ถ้าเกิดแบบเดินแบบเนี้ยแบบปึ๊บปึ๊บเหมือน Ultra Toilet Roleplay แบบเออมันจะดีหน่อย มันจะเหมือนสมจริงหน่อย อุปกรณ์ขวา taking taking finally ไม่รู้นะอันนี้คือแปลว่าอะไร take นี่ไง taking taking มา taking มาอยู่หน้าอยู่ตรงนี้ อันนี้อะไร sus อ๋อ คือแบบไม่รู้ว่าคืออะไร teleport ใครบางคน โอเคไม่มีใคร teleport teleport container อะไร อ๋อ นี่ไง บีเป็นอะไรอะคอนเทนเนอร์ <laughs> แล้วก็เดินแบบนี้เลยนะ อะไร This deported you are wrong You protect is concreted confidential case Is this a full tutorial What's like assign this อ่ามีคำพูดกับผม what happened มันจะอ่านข้างหน้ามันเพราะว่ามันยาว นี่ One of us has has the unworld เอามีคำพูดแล้วบ่ ไม่รู้ อีกป่าวะ log in log in อ่ะ อ่ะฮะ โอเค ก็มีเป็น โอเค อือก็มีแค่นี้แหละ เฮ้ยขอไปเปลี่ยนตัวใหม่ก่อนนะ ตัวต่อมา Holy Skibidi Toilet หรือว่า Set Skibidi Toilet ที่พี่ไมค์มาไกลเขาเล่ามากับผมนะ แต่แรกเขา rework มาอย่างดี การทำใหม่คือแบบหรือว่าคือแปลเป็นไทย แปลภาษาอังกฤษคือ rework น้องเพลง นี่เสียงของพระเจ้าเลย ขออภัยครับผมพอดีมีคนต่างชาติร่วมงานครับผมผมไม่รู้ไอ้มีล้าง อืมเรียบร้อยล้างถ้าฆ่าตัวตาย โอเค ไม่เห็นหัวพระเจ้า เนี่ยทำไมคนนี้ไม่เดินยังไงนะ บั๊กเหรออ๋อเป็นอย่างนี้อยู่แล้วโจมตีหัว ปึ๊กแล้วก็ร้องเพลงสอง เสียงมันจะดังหน่อยนี่น่าเศร้า sad fake อืมถ้ามันนี่ไง ปึ๊บ น่าไปดิเอาใหม่โอเค นี่น่าเศร้าครับผม ได้รับความเสียหาย ปึ้งโอเคมีตาย มันมีคำว่าตายครับผมตายปึ๊บ ใครพูด อ้าว หวัดดีโพลีเซฟลี่ ระระเบิด บุ้ง ติดหูฟัง อ่ะปึ๊บ รำคาญมากทุกคน เคยอยู่ตรงนี้แหละโพลีเซฟลี่รำคาญมันพูดมันรำคาญทุกคน มีตะลึง ตะลึงโอ้ตะลึงโอ้มันไฟจะโอ้โอ้เอาบัตเตอร์ก็อ๋อไม่ใช่ละ กรีดร้อง อืมไม่ป่าเลยใช่ไหมช้าลงนี่ก็มีการ speed ที่ผมใช้ speed อะไรเอ้าเมื่อกี้อะไรวะ เร่งขึ้น บั๊กเหรอวัด อ๋อนั่นจะบั๊กครับผมเออ <laughs> เห็นสีขีดเอง ขอโทษขอโทษ โอเคมีเร่งขึ้นกับช้าลง มันก็จะเป็นยังไงมันจะบักเปลี่ยนมันก็น็อก อ่าอันนี้อะไร ปึ๊บ ปึ๊บ อ้าว เรียบร้อยพังมุกกันน็อกพัง ชิบหายไหววอดกูต้องไปเอามาใหม่ ไหนวะ ไหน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 อย่ามาตรงนี้เด้ออ้าว ลืมไปแล้วว่ามันอยู่ตรงไหนอ๋ออยู่นู่นโอ้โหนี่ก็เลยจังเลยนี่ก็เร็วเหลือเกินไอ้น้องไผ่ ปึ๊บเต้นอีก โอ้ยอะไรอีกแล้ววะเนี่ย แม่งเอ้ย ชีวิตจะมีแต่อะไรวะเนี่ย อืม ช้าลง มุกน็อกโอเคมุกน็อกก็จะประมาณนี้ผม อ่าฮะบีบลัสเตอร์หนึ่งบลัสเตอร์สองทำไมเหมือนแอสโตรทรูปเลยวะชาร์จบลัสเตอร์ ยิงนะ โอ้ยใหญ่ๆ รับเกาะปึ๊บ ยิง ขวา อ๋อ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค อันนี้อะไร อ๋อเป็นแว่นนี่ไงโอ้โหผมก็โง่ตั้งนาน นี่อะไร คืออะไรอ่ะ อ๋อเปลี่ยนสีโถส้วมเหรอ อ๋อโอเคโอเค เอาไอ้สัส ลงมา เอ้าชิบหาย อ๋อเปลี่ยนสีโถส้วม นี่เป็นคนใช้สีฟ้าที่ผมมาใช้ได้ใช้สีเทาเออข้อยังชั่วเลยมีโน้ต โอเคคีโน้ตไปว่า yes รับเกาะขวา เกาะซ้ายโอเค มี ชาสกินมีสีอะไรบ้างโอ้ย สีมันสีอะไรก็ไม่รู้สีมัน สีมันอื้อผมอ่ะ เปลี่ยนแจ็คแพ็คปึ๊บแล้วก็มีหัวล้อไหม เดี๋ยวมันบินเอ้ยหยุดก่อน โอเคแล้วมีการเผาไหม้ไปหนึ่งนะขออนุญาตรับ damage มี ไปขอทดสอบกัน ยิงยิงดิ โอเค โอเคพังได้ปะอ๋อไม่ได้ไม่ได้ อันนี้อะไรอะพัง ปึ้ง โอเคพังก็พลังกรอกครับผม ปึ้ง ฮะ ชิด อ้าว กลายเป็นบั๊กเลยกู ขึ้นไหมเออ เรียบร้อยครับตุย ตุยไหม โอเค แล้วก็มีนี่ไหม ปัง เรียบร้อย อย่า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  อืม ไปละ <laughs> มีกูคมอ้าว โอเคขออนุญาตไปเปลี่ยนตัวใหม่ เวรกรรมต้องมาท่ายใหม่โอ้ อันที่ต่อไปคือ Police Skibidi Toilet รำคาญ รำคาญโว้ย โอ้ยรำคาญ เออ โอเคนะ ตรงนี้ก็ไม่ต้องไปน้ำอะไรพวกนะ มีเรื่องขึ้น รำคาญไว้เสียงรถตำรวจเนี่ย เออ รำคาญไอ้สัส ดูหัวผมน้องหัว ไปยังไง ต่อไปจะเป็น Flying Skibidi Toilet Headphone ครับผมนะที่เป็น เอ่อ Skibidi Toilet ที่มัน เวรกรรมบัก บักอีกแล้ว บักอีกแล้ว เออเมื่อกี้ผมฆ่าตัวตายไป ไอ้นี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห what the hell is that? What are you doing? เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นโว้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  โว้โว้โว้เกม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 ใจเย็นเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็น เมื่อกี้มีอะไรกับเอ่อ Skibidi แค่นี้เดี๋ยวค่อยมา มารีวิวสุดท้ายกับไอเหรียญเมื่อกี้นั่นอะไร land กับ rocket อะไรคือ land อ๋อแบบอ๋อแบบเป็นบินอะไรอย่างนี้เปล่า บินเถอะบินบินบินอย่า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 พี่ลอง อย่าเพิ่งมาเพลงและพี่สามเช่นกัน อัปเกรด rocket ให้ อะไร อะไรวะ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไปเราไปที่เอ่อ Astro Troop กันเลย เปิดอย่างเงี้ยแหละรำคาญ แม่ง เอ้ยก็ต้องมัน ไปเราไปที่ Astro Troop แต่อัปอัปเดตนี้มัน ดังนั้นผมไม่ได้ถ่ายก็ไม่เป็นไร เรามาดูอัปเกรด Titan Cameraman กันเลย นี่ อันนี้มันฟรี ไม่ใช่ game pass หรือว่าไม่ใช่เป็นป้ายตามหาผม เขาทิ้งก่อนเวลา อ่า นี่มันเกไม่ใช่เกอ่ะ ทุกคนฟังผมชัดไว้ดีๆ ไม่ใช่ game pass ไม่ใช่ป้ายตามหา หรือว่าเป็น เอ่อ เอาไว้อะไรวะ หรือว่าเป็นโชว์เฉย หรือว่าอะไรอะเขาเรียกว่ามีอีกอันหนึ่งอะไรเขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่ game pass ไม่ใช่ป้ายตามหา มันฟรี นี่เรามาดูกันเลยว่า ไอ้เรื่องของเรา ไงเราจะไปที่อัลฟราฮิล ซึ่งผมก็ไม่เคยไปตั้งนานแล้วนะ ก็ผมก็รีวิวแค่นี้แหละ เพราะว่า มันก็ต้องไปทำคลิปเดี๋ยวกับอันนั้นต่อ อ่ะ ก็บลาบลาเช่นเคยก็ผมมันไม่มีอะไรมาก มีเปลวไฟ เปลวไฟ อ่ะ เปลวไฟ เอ้าทำไมไม่ขึ้นมา โอเค น่าจะบั๊กครับผม เผารอบจักรวาล Universe Unlock Buster เผา นะคอมเมนต์มาด้วยว่าให้ผมเล่นเกมอะไรเกี่ยวกับของ Skibidi Toilet Roleplay ไม่ใช่ เอ่อ ไม่ใช่การต่อสู้หรือว่าไม่ใช่ Defense คอมเมนต์มาด้วย เออคอมเมนต์มาด้วยนะจ๊ะ อ่า คอมเมนต์มาด้วย คือ the push คือ the plus โอเค อะไรยิงไงต่อสู้ บุ้ม ระเบิดไหมไม่ระเบิดอ่ะ บั๊กก่อ ตุ้ม ไม่ระเบิดว่ะทุกคน น่าจะบั๊กครับผม น่าจะเป็นบั๊กเฉย ใช้ปืนลม กวิตี้กันนะของพี่ใหญ่อ่ะปุ๊บขนาดปฏิเวิร์ดพี่ใหญ่ใช้กวิตี้กัน บ่อยมากพี่ใหญ่ไม่เคยใช้กวิตี้กัน ใช้แต่ค้อนไปดิไม่ใช้อุปกรณ์พี่แกไม่ใช้อะไรเลย อีทางเดียวคือ เออไม่รู้อะระเบิดกลาง โอเค ไม่มีระเบิดว่ะเสียใจ นูเอ นูเอโอเคนูเออ๋อ แบบพี่ลองโดนปรสิตสิงร่างอะไรนี้หรือเปล่า มีโครงมีโคก ปึ้งไม่มีอ่ะ ดูตรงนี้ไหม นกน่าจะบัก โอเคมีค้อนไหมพี่ใหญ่มีค้อนไหม ค้อนค้อนค้อน วัด ไหนปุ่มค้อนอยู่ไหน นี่เปลวไฟหลัก คุณบุนี่มันควรใช้ใช้เกมพานี่ว่าชิบหาย วันนี้ Secret Agent เดี๋ยว มาคุยกันก่อน ปุ่มค้อนปุ่มค้อนอ๋อนี่ไง อุปกรณ์ค้อน ค้อนแกว่ง ตุ่ม นั่นใช่ Secret Agent จริงป่ะทุกคน ว่าไง คุณดาฟุกบูมผมจะไม่พูดคำหยาบ ว่าไง Secret Agent แม่ แกใช้เกมพาดีอยู่นะ อ้าว Secret Agent ให้ โอเค ลาก่อนนะครับผมสวัสดีครับใครอยากเล่นที่ผมพิมพ์ ไว้ว่าวันนี้ผมเล่นเกมอะไร บายบายนะจ๊ะ